โรคกรดไหลย้อน เกิดจากพฤติกรรมในการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมของคนทำงาน ทำให้กรดที่ออกมาหรือน้ำย่อยไหลย้อนมาในหลอดอาหาร ทำให้เกิดการอักเสบของหลอดอาหาร ผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหรือแสบหน้าอก ถ้าไม่ใส่ใจดูแล อาจลามกลายเป็นโรคมะเร็งที่หลอดอาหารได้
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐจักรปัญญาทิพย์หรือว่าติ๊กอยากดันนะครับ อาชีพผมเป็นศิลปินดารานักร้อง แล้วก็ทำธุรกิจมาหลายอย่างนะครับ ผมเป็นกรดไหลย้อนครับ เป็นมานานหลายปีนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ปี แต่พอดีมีคุณป้าของผมนี่แหละ ป้าสมมาตรสุวรรณมาโจแนะนำให้ทานเซอร์เนติน ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่ามันดีจริง เพราะว่าไปแต่ไปหาหมอก็ไม่ดีขึ้นนะฮะ ไม่ดีขึ้นก็เลยลองทานดู เห็นเขาบอกว่าดีก็ลองทานดู ปรากฏว่าทาน สาม วันแรกรู้สึกว่าดีขึ้น ผมก็เลยทานต่อไปเรื่อยๆ พอครบหนึ่งเดือนสุขภาพผมก็เริ่มดีขึ้น ทำให้ผมหายจากโรคกรดไหลย้อน มันแปลกจริงๆครับ ต้องบอกก่อนว่าอาชีพศิลปินดารานักร้องเนี่ยทานข้าวไม่เป็นเวลานะครับ จะทำให้เกิดอาการหลายๆอย่าง ดันขึ้นมาทางท้องขึ้นมาแล้วก็หายใจไม่ออก บางทีก็หายใจไม่ออกนะครับ แต่พอทานแล้วก็เริ่มดีขึ้นนี่เพื่อนนะครับที่ดูอยู่นะครับ ให้เชื่อมั่นเซอร์เนตินว่าดีจริงลองทานดู เพราะว่าเป็นสารอาหารบำบัดที่สามารถจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่เราขาดหายไปเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะครับ อยากจะฝากด้วย เพราะผมไปหาหมอหลายที่หลายทางนะครับ โรงพยาบาลไหนว่าดีก็ไปมาหมดแล้ว ยังไม่หายนะครับ แต่พอทานเซอร์เนตินแล้วสุขภาพผมดีขึ้น รับรองว่าสุดยอดจริงๆครับเซอร์เนตินครับ